สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามครก Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับแม่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ต่อแล้วนะลูกนะ
ครับ
ไม่แม่ทราบแล้ว มีทานที่ร้านด้วย แต่คุณฟุกไม่รู้ทันหรือเปล่านะ อีกพักใหญ่ๆเลยลูก
อืม
อ่าแมงดาปูม้าสุกเผ็ดร้อน
ต่อไปเป็นเมนูอะไรครับแม่
แมงดาปูม้าสุกลูก
อืมแมงดาปูม้าสุกนะครับทุกคน
แมงดาครึ่งตัวนะคะ
อืม
แม่ค้าเจ้านั้นเขาคงไม่ลืมหรอกนะ เออวันนี้เจ๊เล็กจัดร้านสวยไหมคุณโฟก
อืม
ไปถ่ายหน้าหน้าตู้ให้ลูกค้าชมหน่อย
สวยนะแม่
ให้แฟนคลับชมหน่อยเจ๊ลูก
นี่นะครับทุกคน
เมนูเมนูลูกจ๋าเนี่ย
อืม อันนี้ที่ติดติดนี่ก็จะเป็นเมนูแนะนำของที่ร้านนะครับ
จ้า
โอ้ยวันนี้มีไข่หมึกด้วยเหรอแม่
ค่ะ
อืมนี่ไข่หมึกขาวมาก
นะ
อันนี้เป็นแซลมอนหอยแครงนี่นะครับปูม้าสดนะครับเห็นไหมอันนี้คือกุ้งที่แม่ลงใหม่นะครับ
ค่ะ ต้องทาน จ้า นั่นแหละนะ
อืม
อันนี้เทสองกล่องแล้วนู้นหนึ่งกล่องอะลูก
นี่ ไข่หมึกไม่ได้มีน้อยๆนะมีตรงนี้อีก
จ้านี่ลูกจ๋าปลากระพงทอด
นี่อันนี้ปลากระพงปลากระพงนี่ก็ต้องเป็นลาบปลากระพงนะแม่นะ
นะคะ ลาบโดน
ใช่โดนมาก
อ่า อ่าเจ๊เล็กขอกล้องหน่อยลูก ตำซั่วปูปลาร้าปลากระพงอุ้ย ซีดเลยค่ะ
อืม นี่ไงนี่ ไข่ปู ของทุกอย่างสดหมดเลยนะทุกคนเนี่ย
สดค่ะสดใหม่ทุกวันละค่ะ
พ่อแม่จะไปจ่ายตลาดทุกวัน
ค่ะ
อืมเห็นไหมแม่เอาแมงดามาเป็นกะละมังวันนี้
ค่ะพี่ฟุกมามาหาแม่
อืม
อ่า เนี่ยนะคะจะได้เปิดให้แค่เนี้ยนะกล้องหาแม่หน่อย ยี่สิบตัวนะคะ
อืม
นะคะแต่เจ๊เล็กบอกให้ที่ขนมาวันนี้ คือวันนี้คือลอยกระทง
อันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหม
นะคะ วันปกติก็ขายดีอยู่แล้ว วันลอยกระทงเราก็เตรียมมาเยอะ เหลือเล็กเหลือน้อยไม่เท่าไหร่
เพราะ อืม
แต่เราจะให้แบบว่า อ่าสายตั้งใจมาหาเราไม่ให้ผิดหวังแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เราจะหาของให้คุณฟุกมาเลยลูก
อืมนี่
นี่แน่นมากลูกนะ
แมงดาก็ยังคงเป็นแมงดาประจวบเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ใช่ครับแมงดาของดีเมืองชุมพรนะครับ
<laughs> อ่าคุณซัน หนูไปแต่งหน้านะ เดี๋ยวแม่ดูแลพี่ฟุกให้เองนะคะลูก
อืมวันนี้อยู่แค่สองคน
จ้า มีน้อยหนาสิ
มีน้อยนาสามคน
น้อยหนาลูกไปไหนก่อนได้ไหม
อืม อยู่แค่สองคนพอวันเนี้ย
น้อยหนาได้ยินนะลูก มาใกล้ๆแม่มาลูกื
<laughs> อ ม
นะ ลูกค้าสั่งแมงดาครึ่งตัวลูกจ๋า
อืม
อยากจะให้กล้องจับแมงดาสัมผัสแมงดาได้ อุ่นๆเลยลูก แม่ไม่พูดเล่นนะ
อุ่นกลิ่นกลิ่นออกเลยนะแม่
หอมลูก
กลิ่นหอมมาก
จ้ะ
ดูนะครับว่าไข่ใหญ่ไม่ใหญ่นะทุกคน
จ้ะ น่าทาน
บางคนอาจจะมองไม่รู้เรื่องพอมาดูตรงนี้คือมันจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าที่อื่นนะฟุกว่านะแม่
ค่ะ ใหญ่ใหญ่เชื่อเถอะค่ะเจ๊เล็กนะคะ
ไข่อืม
คัดคุณภาพมาให้นะคะ เจ๊เล็กจะพูดเสมอว่าการค้าขายใครจะพูดดีใครก็พูดได้หมดนะคะ แต่ของต้องดีจริง แล้วถึงจะได้ยืนหยัดได้ยั่งยืนจริงๆนะคะ
ใช่ เราใช้ของดีอะเนอะคนทานก็มีความสุขใช่ไหมแม่
จ้ะเหมือนมีลูกค้ามานะเนี่ยลูกลูกดูนะ
อืม
แมงดาครึ่งตัวปูม้านะคะ แล้วเดี๋ยวใส่ก้ามปูเนี้ยสองร้อยแปดสิบบาทลูก
อืมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคน
จ้ะ
ได้ทานปูม้าจุกๆแล้วก็ทานไข่ดะไข่แมงดาด้วยนะครับ
ใช่ลูกนะ เดี๋ยวจะเอาใจเป็นพิเศษ ปลาร้าไม่ปลาร้าลูก ได้ เอ้ย พี่โฟก ถ่ายลูกค้าค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมคะคุณฟุกช่วยแพลนกล้องไปหน่อยอ่ะเนี่ยแฟนเก่าเจ๊เล็กไง
อืม
ทีนี้มากับคนใหม่เราก็รับได้เพราะคนใหม่น่ารัก
อืม
พี่ฟุกลงหัวคลิปเลยนะแฟนเก่าเจ๊เล็กมาทานยำลองชิมดูสิลูก
อืม
แม่เยอะๆชิมเลย ก่อนนะเป็นคน เนาะตายป่านนี้พี่แจ็คเสียหายหลายแสน นะสูตร แม่ หนูจะพิเศษคุณแม่ให้ถ้าคุณแม่อยากใส่ไข่แมงดาหนูจะใส่ให้แล้วหนูจะคิดคุณแม่แค่สามร้อย แม่ไม่ทานโอเคไม่ต้อง ถ้าอยากใส่แซลมอนก็ได้แต่คิดแค่สามร้อย นะ พอไหม อ่ะพออ๋อโอเคพอหลอกได้เท่านี้แหละ
<laughs>
นะ อ่า เดี๋ยวนะ นา แม่ไม่เอารวยหรอกแม่เอามิตรภาพกับน้องโรสนะ เอากล่องนะแม่ให้ลูกพิเศษเลยรู้ป่ะลูกให้กล่องลูกด้วยนะ แม่มีสามีขายกล่องพลาสติก แม่จะออกไปเชื่อไปได้เลยที่ไหนนะ
หลอกลูกค้าอีกแล้วอ่ะ
นี่เสร็จแล้วค่ะอะไรอันนั้นอ่ะ
<laughs> แม่หลอกลูกค้าอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาคอยน้อยนา พี่ขาแป๊บเดียวนะคะ ใบใบ เดี๋ยวนะ อ่ากลมนั่นแหละกลมนั่นแหละให้น้องรถไป พอไหมเมื่อกี้เห็นใส่ไข่ อ่า เนี่ยของพี่ส่งข้างหลัง อ่าคิดพี่พิเศษแค่เจ็ดสิบบาทเดี๋ยวให้น้อยหน่านะจ๊ะ อ่ากุ้ง กุ้งสุกห้อยแครง ความที่กลัวเดี๋ยวจะยุ่ง
อืม
พี่ขอบคุณค่ะ เนี่ยตะล่อมตะล่อมยังไงก็ไม่ยอมนะแบงค์แดงสามใบ ไม่ยอมเหมือนกันให้แค่นั้นแหละนะพิเศษเลย ไหนอ่ะนี่ใส่พิเศษแล้วคุณแม่เนี่ยนะ นี่ข้าวโพดมะม่วง จ้ะ โอ้ย นี่นะคะ อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ หลานสาวเจ๊เล็กเองนะคะ
อืม
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม ทุกคน น่ากินมาก
คุณแม่พอหรือยัง เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นก็เกินเวอร์แล้วนะคะนะ เด็กไปรอบนึง
อืม ใส่ก้ามปูไปอีกนะครับ
ทานหน่อยเดียวแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าไม่มีตังค์ไปซื้อของนะลูก <laughs> เรียกป้าเรียกน้าเด็ก อ่ะ ให้เหลือตังค์ไปซื้อของก็พอมีความสุขแล้วค่ะ คุณแม่พอแล้วนะ กุ้งแห้งกระถ่วง
อื ม
เอาจ้ะเอา
แน่นมากทุกคน สองร้อยห้าสิบแม่ใส่ให้เต็มกล่องเลยนะครับ
จ้า นะไป น้อยหน่าอิจฉา
เมื่อกี้คือ ลูกค้าสั่งพิเศษทุกอย่างนะครับทุกคน คือก็จะมีเมื่อกี้ปูสุกนะครับ กุ้งสุก แล้วก็ไข่หมึกใช่ไหม ไข่หมึกไข่ดอง
อ่า ไข่แครงไข่แดงค่ะ
อืม หอยแครงไข่แดงนะครับ คือลูกค้าสั่งพิเศษทุกอย่าง ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้ะ คิดแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าปกติ น้องจะทานราคา อ่า ปกติ ทีนี้ทานหลายท่าน
อืม
จ้ะ แล้วเป็นคนกันเองด้วยค่ะ เป็นหลานสาว
อืม เป็นหลานสาวแม่เองนะครับ
จ้ะ เราก็บอกว่าอย่าดื้อนะ ตั้งใจเรียน
อืม
มีการบอกด้วยนะคะ ถ้าเรียนจบมามีใบปริญญามาโชว์ เจ๊เล็กจะให้ gift voucher ทานยำฟรี สองพัน บาทด้วยนะคะ
อืม
อ่า เห็นไหมคะ คนเรานะคะ พูด เราเกิดมาเป็นคนนะพูดจากันถูก พูดกัน แค่พูดกันก็รู้เรื่องแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ให้กำลังใจเขา
ใช่
เออ
เขาจะได้มีแบบว่า อ่า มีแรงบันดาลใจในอืม
มีแรงใช่ มีกำลังใจ เหมือนพี่ฟุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ฟุกขายไปเรื่อยๆ พี่ฟุกได้ยอดซับเยอะๆ
ครับ
พี่ฟุกก็มีความสุขนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ แต่แม่ก็มีความสุขที่ได้สนับสนุน
อืม
คนเราอะนะคะ รู้วันเกิด ทำความดีไว้เยอะๆ คนเราอะไม่มีอะไรแน่นอนนะคุณปุ๊กเนาะ
ใช่แม่
จ้ะ
ถึงบางทีไม่ต้องเชื่อก็ได้เรื่องนรกสวรรค์ใช่ไหม แต่ทำดีไว้ดีกว่า
ใช่ค่ะ เจ๊เล็กเชื่อนะคะ การมีจิตใจโอบอ้อมอารีออกมาจากใจ ฟ้าท่านเห็นนะคะ
อืม
ต่อให้เราจะเหลือเล็กน้อยไม่มี เดี๋ยวท่านก็เนรมิตให้มีนะคะ
ใช่ครับ
แต่เราต้องทำด้วย
อืม
ไม่ใช่นอนรอเนรมิตอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้นะคะ
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
คนเราอยากมีอยากได้ก็ต้องทำเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ว่าทำดีทำไม่ดี
ค่ะ
อยู่ที่ว่าจะทำดีหรือทำไม่ดี
ค่ะ คนเราทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นแหละค่ะ อ่า เจ๊เล็กเชื่ออย่างนั้นนะคะ
อืม
ไม่ต้องมากหรอกค่ะ อ่า สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล ถูกไหมคะ นี่เรื่องจริงค่ะ
ใช่แม่ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้สามครก Channel ก็ต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันที่ช่องฟลุ๊คด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากทานยำนะครับ แนะนำให้โทรมาที่น้อยหน่าก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำยำแม่ยังทำอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้
ทำตลอด
อืมแม่ยังทำอยู่นะครับสำหรับใครที่จะสั่งเยอะรบกวนให้โทรมาก่อนเที่ยงนะครับทุกคน
ใช่ ค่ะ
เพราะจะเป็นช่วงเวลาที่แม่จะทำช่วงตั้งร้านอ่ะ แม่จะมีเวลา
ค่ะเพราะเจ๊เล็กต้องเคี่ยวน้ำยำไว้ก่อน
อืม
เราจะได้มีเวลา
อืม
ถ้าสั่งฉุกเฉินพอเจ๊เล็กมีพอดีเนี่ย เจ๊เล็กไม่สามารถให้ได้จริงๆนะคะ เจ๊เล็กต้องเอามายำให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนวันนี้เอามาถังเดียว
อืม อืม เห็นไหมครับนี่
ยำทั้งร้านคุณฟุกมาหาแม่
อืม
เนี่ยนะคะ ก่อนปิดคลิป
เห็นไหมนะครับนี่
นะคะ คุณฟุกมาใกล้เลย ลองมาหาใกล้ๆสิ อันคล้ายคาราเมลไหมลูก
อืม อันนี้ที่เห็นนี่น้ำตาลเคี่ยวนะครับทุกคนไม่ใช่คาราเมลนะครับ
นะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แม่สวัสดีครับ
โชคดีค่ะ